สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมเข้าสู่ช่องวิวรกิจ Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้นะคะเราก็ไม่ได้อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม อาร์ โอ วี นะครับผม อ่าก็คือเกม อาร์ โอ วี เนี่ยก็เป็น เกมที่ท่านผู้ชมเนี่ยโหวตกันมาเป็นอันดับที่สองเนาะก็จะมา เล่นให้ดูในวันนี้นะคะก็ถ้าใครชอบเกมไหนก็อย่าลืมไปปั่นวิวด้วยนะคะก็ Free Fire นะคะผมทำมา อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยได้หนึ่งร้อยสี่สิบวิวนะคะก็ อืม ก็อันนี้จะเป็นชื่อนะคะก็สามารถไปแอดกันได้นะคะผมก็ ชื่อก็ตามนี้เลยนะคะส่วนตัวที่เล่นเป็นประจำก็จะเป็นเมดนะฮะ อืมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะฮะก็เกมนี้เป็น เกมที่เพิ่งหยุดเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะฮะแต่ก็เออคิดอยากเล่นก็กลับมาเล่นอีกนะฮะ โอเคเราจะลงแรงกันเลยเนาะนะฮะอือหือคือคลิปแรกมาก็ลงแรงเลยนะฮะ โอเค ปะ เดี๋ยวรออันนี้แป๊บหนึ่ง มาพร้อมแล้วนะฮะ ตัวที่ชอบเล่นก็จะเป็นเมจอย่างที่บอกนะฮะ ก็เอาแรดละกันเนาะเพราะว่า คือตอนแรกอะเล่นลอเลี้ยวใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันมีการ nerf มันมีการอะไรก็แบบ อืมไม่เล่นก็ได้นะฮะคือแบบมัน nerf ไงมันแบบตัวนั้นมัน drop ลงอะไรเงี้ยนะคะก็ตัวนั้นก็ต้องหยุดเล่นไปเนาะโอเคแรสก็เป็นตัวเลือกตัวที่สองที่ เล่นอยู่ในตอนนี้นะฮะอือฮึ โอเคดูซิว่าเพื่อนๆเล่นอะไรกัน เอา <laughs> เพื่อนเลือกเทลแต่อีกคนไปแบนเทลโอ้ยเยี่ยม โอเคโอ้มียอนด้วย โอเคมาแล้วนะฮะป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 ะพร้อมพร้อมมากๆตอนนี้ โอเคเราเล่นเมดเราก็ต้องไป เลนกลางเนาะนะฮะ ปะปะปะ อะไรเนี่ยเขาคุยอะไรกันเนี่ยเออ
It's all about footwork.
อะไรนี่ Grakk น่าจะหนักแล้วนะคะผมว่า เอาลัดไม่ทัน กำ เอาโดน โดนใคร อ้าว ดึงมา เออ ป้าบ ป้าบ ลัดไม่ทันนะฮะ เสียดาย โอเคฮะ เราจะอ้อมไป โอ้โห มันฟาร์มอย่างนี้เลยเหรอวะ โอเค กลับมาเล่นเรานะฮะ เมดเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ อ้าว โดน
Step up your game.
ก็ไม่เคย cast เกม อาร์ โอ วี นะฮะ ก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเหมือน Minecraft นะฮะ คือ Minecraft เราชินแล้วใช่ปะ แต่ อือหือ อือหือ แต่อันนี้เรายังไม่ชินเลยนะฮะ โอเค เอาวันนี้ฮะ ยา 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 เรียบร้อยฮะ อืม เอามัน เอามัน ลาวิว ไม่ได้นะฮะ โอ้ เอิ่ม โอ้ย แกร็ก มันคืออะไรเราไม่รู้จัก ใช่ไหม อืม กำลังไป ดึงมาแล้วดูด เออ แล้วไม่ยิงต่อล่ะ กำลังไปเพื่อน ป้าบ เอานี่ เอาไอเนี่ย เอาไอเนี่ย เฮ้ย มีแต่คนจะไม่โดน มีแต่คนจะตาย เออ อืม งัดมัน เออ อย่า จะตาย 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 อย่า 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 อืม ขอบคุณฮะ มีคิวจังหวะเนี้ย จังหวะนี้ต้องมีศพอะ ไปเลย ป้าบ ป้าบ อือหือ ลัดไม่ทันอีกแล้วนะฮะ ว่าไงฟอเรน ว่าไง อืม โดดใส่ไปทีหนึ่ง อืม ว่าวไปอีกที โอเคฮะ อย่ามาทำฟาร์มเรา ป้าบ โอ้โห สกิลสองนี่โดนยากมากเลยเนาะ อือหือ อ่ะ อือ โอเคฮะเพื่อนมา เราต้องกลับบ้านไหม เราควรจะกลับเนาะแต่ อย่าไปกลัวนะฮะ อย่าไปกลัว แต่อุ้ยข้างล่างสองวะ ต้องไปช่วยเพื่อน เดี๋ยวต้องโชว์สเต็ป ป้า นี่ อันติฟิกเกอร์นะฮะ จริงๆอันติมันน่าจะถึงมันอยู่ปะ ฟอร์เรนมา สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัส ไม่น่าห้าวเลยเนาะ เราเกิดแล้ว ปะปะปะ อะไรนะ โอ้ย อย่าหาทำพิมพ์ไปดิ อย่าหาทำ โอ้ย แกเอ้ย เราดักมัน อืม อืม เราเข้าไปไม่ได้เฉยๆนะ โอเค ดูดมัน เออ เดี๋ยวเพื่อนเรากำลังดู โอ้ สกิลสองไม่โดนเลย ใครมา อืม อืม เกือบตายนะฮะ โอเค อย่ามาทำเป็นแอบ เห็นอยู่ โอเคฮะ อ่า ไม่อยู่ละ จับมาหน่อย จับมาหน่อย โอเคฮะ หมีไปยังวะ โอเค อยู่กับสลิม อ๋อ โอเค กลับบ้านไปเติมเลือดก่อน หยุดห้าวได้แล้ว โอ้ย อย่างน้อยนี่นะ เอามัน เอามัน จินนานี่เราน่าจะยังโซโล่คิวไม่ได้นะฮะ โอ้โห สลิม ไหวไหมนะลูก กำลังไป กำลังไป อันติ โอ้ย รับไม่ทันอีกแล้ว อืม เราจะลากเขาอย่างเดียวเลยนะฮะ โธ่ แค่แบบ เอาแค่แอสซิสต์ไม่ได้เลยนะเนี่ย โอเค รวมกลุ่มฮะ รวมกลุ่ม ขอคิวนี้อยากได้ ป้าบ เรียบร้อยฮะ โอเค ได้สี่คิวแล้วนะฮะ โดนด้วย มูหลาดมา มูหลาดมา โอเค ยังรอดอยู่ สกิลสองไม่โดนเลยอ่ะ อืม จะกลับมาไหม ไม่กลับมา โอเคฮะ ตีป้อมเลย ป้าบ โอเค หมีมา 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 อืม หมีมา <laughs> ทำไมเราไม่รู้วะ เออ งง โอเค อือหือ ลาวิว เอามัน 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 เออ ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน เออ เก็บสี่ไปแล้วตอนนี้นะฮะ <laughs> คือเราไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย โอเค อือหือ ขนาดฟาร์มฝั่งนู้นแบบ ยังสู้ไม่ได้อะ เออ โหดจริงนะฮะทีมเรา ไม่ใช่ผมนะ โอเค เฮ้ย เราต้องโชว์หน่อยแหละ ป้าบ ป้าบ ฟิก ฟิกติดคือ อืม โอเคฮะ อ่า ป้าบ ไม่โดน โอเค ทำ ทำอะไรไม่ได้ก็ดันคลิปเอานะคะตอนนี้ โอเค อู้ ตีดาร์กเรียบร้อยแล้วนะฮะ ป้าบ ไม่โดนนะฮะ ป้าบ โดนแล้ว ดึงมา อืม ป้าบ โอ้ย ขอสักคิว ขอสักคิวหน่อย ป้าบ ขอคิวดิ อืม โอเค อันติ ป้าบ ไม่ทันนะฮะ โอเค โอ้ย ชนะสักทีนะฮะ Victory เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ โอเค ก็สำหรับ การลงแรงค์ อาร์ โอ วี วันนี้ก็ ไกลมากๆนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะ ก็ขอตัวไป ฝึกวิชาก่อนนะฮะ อืม <laughs> คะแนนที่ห้าเลยนะคะตอนนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ